สวัสดีค่ะ จากช่องรถตู้มือสองภาคตะวันออกนะคะ วันนี้มีรถตู้สวยๆนะคะ สภาพดีมานำเสนอให้ลูกค้าได้รับชมกันค่ะ รถคันนี้นะคะเป็นรถตู้ยี่ห้อ Toyota นะคะ เป็นรุ่น Commuter ค่ะ เครื่อง สามพัน ซีซี ดีเซลนะคะ รถคันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้สีขาวค่ะ รถผลิตปี สองพันสิบเก้า นะคะ จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ เป็นป้ายฟ้าแท้นะคะ รถนี้สภาพใหม่มากๆเลยค่ะ standard ป้ายแดงเลยค่ะ ตัวรถยังไม่เคยผ่านการใช้งานนะคะ โครงสร้างเดิม สีเดิมจากโรงงานรอบคันเลยค่ะ รถไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆนะคะ รับประกันเลยค่ะ สติกเกอร์โลโก้ด้านท้ายอยู่ครบตรงตามตำแหน่งเลยนะคะ ตัวรถนี่ได้บางนะคะ สีเดิมเป็นเงางามเลยค่ะ นี่นะคะ มองไปจะเห็นเหลี่ยมสันคมชัดเลยค่ะ ยางจะเป็นยางยี่ห้อบริดสโตนนะคะ ยางใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า เลยค่ะ ยางใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ พร้อมรับงานทันทีค่ะ รอบๆตัวรถก็จะประมาณนี้นะคะ รถสวยสภาพดีค่ะ สภาพใหม่มากๆเลย เดี๋ยวจะพาลูกค้าไปชมด้านบนนะคะ ด้านบนหลังคานะคะ นี่ค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ลองมาชมตัวจริงกันได้ค่ะ คันนี้รับรองไม่ผิดหวังนะคะ เดี๋ยวพาชมด้านในกันค่ะ ภายในเดิมสะอาดมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ มาดูซอกประตูด้านขวานะคะ ซอกเดิมตะเข็บเดิมเลยค่ะ แป้นเบรกแป้นคันเร่งนะคะ สภาพดี ไม่มีสึกค่ะ สังเกตเห็นจุดมาร์กจุดแต้มสี คิว ซี ชัดเจนเลยนะคะ นี่ค่ะ สติกเกอร์ซุ้มล้อสภาพดีเลยค่ะ สีเดิมนี่เป็นเงางามเลยนะคะ พวงมาลัยยูดีเทนสี่ก้านนะคะ ปรับระดับสองทิศทางขึ้นลงค่ะ มาดูเลขไมล์กันค่ะ คันนี้ สองร้อยสามสิบห้า กิโล เป็นไมล์แท้นะคะ รับประกันได้เลยไม่ได้กลับไม่ได้กอไมล์ค่ะ รถเกียร์ออโต้นะคะ ขับสบายใช้งานง่ายค่ะ นี่ค่ะ ที่ควบคุมระบบแอร์นะคะ ที่บังแดดพลาสติกหุ้มจากป้ายแดงยังอยู่ครบค่ะ เบาะนี้สภาพสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ มาดูด้านหน้าตัวรถกันค่ะ กระจังหน้านี้จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ตาไฟนี้สวยใสทั้งสองข้างเลยค่ะ มาดูน้ำมันเบรกกันค่ะ น้ำมันเบรกใสๆนะคะ บ่งบอกถึงการใช้งานน้อยค่ะ เลขตัวรถเห็นชัดเจนนะคะ จุดแต้มสี คิว ซี ก็เห็นชัดค่ะ นี่นะคะ หม้อพักน้ำขาวสะอาดไม่เหลืองค่ะ มาดูแก้มซ้ายนะคะ แก้มเดิมเลยค่ะ แก้มซ้ายเดิมๆไม่มีแกะนะคะ หัวน็อต สติกเกอร์ฝาหน้าอยู่ครบค่ะ พามาดูภายในอีกฝั่งกันนะคะ มาดูซอกประตูด้านซ้ายค่ะ ซอกเดิมตะเข็บเดิมนะคะ นี่ค่ะ ด้านล่างคอนโซลนะคะ สภาพดีไม่มีริ้วรอยเลยค่ะ นี่ค่ะ สภาพเบาะนี่สมบูรณ์มากๆเลยนะคะ สภาพใหม่ ยังไม่ผ่านการใช้งานเลยค่ะ ด้านหลังนี่จะเป็นเบาะสี่แถวนะคะ อยู่ครบค่ะ หลังคานี่สะอาดมากเลยค่ะ ระบบแอร์นี่เป็นแอร์เดิมนะคะ แอร์เย็นปกติค่ะ ดูบันไดทางขึ้นนะคะ นี่ค่ะ ไม่มีรอยเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายของตัวรถกันค่ะ ด้านท้ายเดิมนะคะ ตะเข็บเม็ดอาร์คเห็นชัดเจนเลยค่ะ นี่นะคะมุม นี่ค่ะ หัวน็อตไม่มีแกะนะคะ เม็ดอาร์คเห็นชัดเจนเลยค่ะ รถเดิมโครงสร้างเดิมเลยนะคะ รถไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนค่ะ รถคันนี้นะคะ ราคาขายเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจจะจัดไฟแนนซ์นะคะ โทรมาสอบถามกันได้ค่ะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง หก สอง ศูนย์ เจ็ด สาม ห้า แปด นะคะ หรือจะเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่เพจรถตู้มือสองภาคตะวันออกก็ได้ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมห้องเครื่องกันนะคะ ห้องเครื่องนี้สะอาดเอี่ยมมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ เพจตรงปีเลยค่ะ เพจปี สองพันสิบเก้า นะคะ แบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่นะคะ ใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ นี่นะคะ ห้องเครื่องสะอาด จุดแต้มสี คิว ซี ยังอยู่ครบเลยนะคะ เห็นชัดเจนเลยค่ะ รถยังไม่เคยผ่านการใช้งานนะคะ รถสภาพดีนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจหาไว้ใช้งานนะคะ สภาพนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ พาชมช่วงล่างกันนะคะ ยังสะอาดใหม่อยู่เลยค่ะ สภาพนี้สมบูรณ์มากๆเลยนะคะ รถคันนี้นะคะจะมีระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี ค่ะ และระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ที อาร์ ซี ค่ะ ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันด้วยนะคะ และระบบเสริมแรงเบรก บี เอ ค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจจะมาดูรถตัวจริงนะคะ มาดูได้ที่ร้านรถตู้มือสองภาคตะวันออกนะคะ อยู่ถนนสาย สามศูนย์สี่ นะคะ อยู่หน้านิคมไฮเทคกบินทร์บุรี อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ฝากกดถูกใจนะคะ ฝากกดติดตามช่องรถตู้มือสองภาคตะวันออกให้ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ